อันนี้รีวิวอ่ะ เดี๋ยว เรียกอะไรอ่ะ เดี๋ยวจะปลูกเป็นผักสวนครัวนะครับผักสวนครัวรอบบ้าน เป็นผัก สวนครัวที่ว่ากินง่ายๆแหละ แตงกวาถั่วฝักยาวบวบแล้วก็น่าจะเป็นผักสลัดที่เคยปลูกไว้ อันนี้พริกพริก มะนาว มะนาวต่อยอดมะกรูด ต้นเป็นมะนาว ส่วนตรงนู้นเป็นมะกรูดก็ต่อยอดกันต่อตรงนี้มะกรูด ครับแต่จะปลูกผักสวนครัว แล้วก็ผักไฮโดรโปนิกอาจจะเป็นไฮโดรโปนิกหรือว่าผักสลัดนั่นแหละแต่ยังไม่รู้ว่าจะปลูกเป็น ไฮโดรโปนิกหรือว่าเป็นปลูกธรรมดา ครับ ก็อันนี้แปลง แปลงไฮโดรโปนิกเก่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อันนี้ทำไปแล้ว ลองทำไว้ดูลองทำดู เคยทำไว้แล้วแหละเนี่ย อันนี้เป็นของเก่าจะหมดแล้ว เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เป็นเขาเรียกอะไรนะ ไอ้ฟ้าทลายโจร ที่ถ่ายไว้ก็คือ ถ่ายไว้เก็บเอาไว้ปรับปรุงแล้วก็จะให้ดู แล้วก็คิด ระบบ วางระบบไว้ นี่เป็นระบบ โซลาร์เซลล์ แล้วก็ ระบบเป็นรดน้ำต้นไม้ ผ่านสมาร์ทโฟน มันอยู่ตรงนี้ เป็นตัวควบคุมอะไรอยู่ข้างหลัง เนี่ยแล้วก็อันนี้เป็น โซลาร์เซลล์ ระบบ control ชาร์จอันนี้เป็นแบต แบตเตอรี่ใช้แบตเตอรี่รถยนต์นะครับเป็นแบตน้ำธรรมดา ก็คือตอนนี้เปิดก็คือเปิดได้ตัวหนึ่งก็คือปั๊มน้ำ ตอนนี้ใช้เปิดปั๊มน้ำแล้วก็ฉีดเป็น หัวพ่นหมอก ที่ติดไว้ แต่ว่า control ผมอะมันมีทั้งหมดสี่ตัว สี่ตัว ตัวแรก ตอนนี้ทำไว้ก็คือเป็นหัวพ่นหมอก นะครับ แล้วก็ที่วางแผนก็คือจะต้อง อ่า วางถังตรงนี้เป็น ระบบไอ้ไม่ใช่ระบบเลยเป็นแตงกวาแล้วก็เป็นระบบผักอ่ะเป็นผักอ่ะเป็นการปลูกผักอ่ะทีนี้ ที่คิดไว้ก็คือจะต้อง โซลินอย เดินสายประปามาแล้วก็เปิดปิดโซลินอย คือจะใช้แบบ โซลินอยโดยตรง แล้วก็ลำน้ำหยดหรือว่า จะเป็นระบบที่ว่าเป็น ก็จะวางท่อ ไม่รู้ว่าจะเป็นท่ออะไร แต่ว่าคิดคิดไว้ก็คือท่อเป็นท่อ พี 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 อี ใช่ไหมที่เราเรียกแล้วก็เจาะรู ตรงนี้ก็จะเป็นพวกถังสีเก่าๆ แล้วก็เจาะเจาะรูแล้วก็ปลูกต้นไม้อะไรเงี้ย อาจจะเป็นไม้ที่กินง่ายๆมะเขืออะไรเงี้ย แต่ฝั่งโน้นน่ะที่คิดไว้แล้วล่ะ เคยปลูกไว้แล้วล่ะคลิปก่อนๆนะก็คือปลูกเป็น แตงกวา ถั่วฝักยาวแน่นอน เอาถังวาง ดินใส่ครับ อันนี้ก็ เป็นแนวนะคิดนะครับ ลองลองดูทำดูถ่ายไว้ แล้วก็เดี๋ยวก็ดูว่ามันจะไปยังไงต่อ